ทักทายสบายดีพี่น้องครับ อีสานมีดีครับผม จากคำถามนะครับที่ถามว่าสมัยแต่กี้บ่มีถุงพลาสติกนะครับ แล้วผู้เฒ่าเพิ่นใช้อิหยังในการปิดรูปี่แทนถุงพลาสติก คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนสิไปฟังคำตอบเคาะจอสองเทื่อแล้วก็กดติดตามอีสานมีดีแหน่เด้อครับผม ก่อนที่ผมจะเฉลยนะครับ อยากให้พี่น้องจดจำคาแรคเตอร์เสียงของปี่ภูไทในยุคปัจจุบันนะครับ เพื่อสิได้รู้ความแตกต่างระหว่างถุงพลาสติกและก็สิ่งที่คนโบราณเพิ่นใช้แทนถุงพลาสติกนะครับ ถ้าผู้ใดฟังบ่ทันก็สามารถกอย้อนกลับไปฟังใหม่ได้เด้อครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็สิแกะถุงพลาสติกออกนะครับ แน่นอนครับว่าเทิงปากนกแก้วของปี่นี่ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แน่นอนนะครับว่าถ้าเฮาเอามาเป่านี่จะบ่มีเสียง เนื่องจากว่าอากาศนี่ไหลออกจากรูแป้วไปเบิดแล้วนะครับ บ่มีลมใดหลงเหลือที่สิมาถึงลูกดับโน้ตของปี่ได้เลยนะครับ และไอเทมลับในคลิปนี้นั่นก็คือชันโรงหรือว่าขี้สูดบ้านเฮานั่นเองนะครับ ผมก็ไปถามผู้เฒ่าผู้โทนะครับ เพิ่นก็บอกว่าสมัยแต่กี้คันคิดหาแนวยาแนวติดนี่ เพิ่นก็ว่าใช้ขี้สูดนะครับ ผมก็เลยมาคิดส่วน อ๋อ มันก็ใช้ในลักษณะเดียวกันกับที่เฮาติดเสพลูกแคนนั่นเองนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็ยังบ่มั่นใจว่า เอ๊ะ มันสิแม่นขี้สูดแท้บ่นะครับ ผมก็ไปถามนักดนตรีท่านอาจารย์ผู้เพิ่นมีความรู้ เพิ่นก็ว่าสมัยแต่กี้ก็ใช้ขี้สูดคือกันนะครับ ก็มีผู้ที่เพิ่นพบเห็นกับตาอยู่นะครับ ว่าสมัยแต่กี้นี่ใช้ขี้สูดปิดแทนถุงพลาสติกนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ ผมสิเฮ็ดปุ่มๆไว้ใหญ่ๆไว้จั่งซี้นะครับ เพื่อสิได้รู้ถึงความแตกต่างว่าอันหนากับอันบางนี่มีความแตกต่างกันบ่นะครับผม ไปฟังเสียงปี่กันครับ เฮ็ดเทื่อแรกนะครับ ปรากฏว่าอากาศรั่วนะครับ ก็เลยจะต้องจิกขี้สูดนะครับ ให้หนากว่านี้นิดนึงนะครับ บ่ให้อากาศเล็ดลอดออกมาได้นะครับผม ปรากฏว่าใช้ได้นะครับผม คาแรคเตอร์เสียงของปี่นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็อาจสิยังบ่ถูกใจผมปานใดนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงมันยังสิหนาเกินไปนะครับ ผมก็เลยสิรีดขี้สูดออกบางๆจักหน่อยนะครับผม เพราะผมคิดว่าเสียงที่มันเป็นอู้ๆอั้นๆนี่อาจสิเกิดจากชันโรงหนาเกินไปนะครับ มาฮอดตรงนี้แล้วนะครับ อาจารย์นักดนตรีท่านอื่นมีความคิดเห็นจั่งใดก็ลองคอมเมนต์ไว้แหน่เด้อครับ ลองมาฟังเสียงปี่หลังจากที่ผมนั้นได้รีดขี้สูดให้บางแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง คำตอบของคำถามว่าสมัยแต่กี้เพิ่นใช้หยังนะครับ นั่นก็คือชันโรงหรือขี้สูดนั่นเองนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็พาพี่พาน้องมาพิสูจน์เลยนะครับว่ามันใช้ได้อีหลีบ่ขี้สูดนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ได้แล้วนี่เกิดความแตกต่างระหว่างขี้สูดกับถุงพลาสติกจั่งใดนะครับผม มีข้อสงสัยหรืออยากเพิ่มเติมหยังลองคอมเมนต์ไว้นะครับ อาจารย์ดนตรีทุกท่าน ศึกษา สืบสาน สร้างสรรค์และเผยแพร่ดนตรีอีสาน อีสานมีดีครับ